สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Leo Thutchet นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สวนตาลข้างหลังของ O-Na Farm นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตว่าตอนนี้นะครับ O-Na Farm มีอะไรมาใหม่บ้าง แล้วก็ได้ทำการปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับแมคโครก็กำลังทำการ ตักดินอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบเลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเราก็ได้ ทำเป็นทางกว้างนะครับ แล้วก็ได้ทำการปลูกต้นไม้ แล้วก็มีเสาเพื่อให้ต้นไม้เลื้อยขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นตาลนะครับ อันนี้ถ้าเราดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวของใครนะครับ ก็จะเห็นว่า มัน ข้าวออกผลแล้วนะครับข้าวพร้อมเกี่ยวแล้วนะครับ อันนี้นะครับเจ้าของฟาร์มนะครับ ก็กำลังทำการปีนเก็บนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกลงมาหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ทำการปีนต้นตาลนะครับ แค่ปีนตรงนี้นะครับ ไม่ได้ปีนไปสูงมากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ ถ้าปีนขึ้นไปนี่ไม่รู้ว่าจะตกลงมาหรือเปล่านะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศบนนี้ให้ดูนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นภาพตอนที่เราปีนนะครับ เป็นเหมือนสไปเดอร์แมนเลย แล้วก็จะมีรูปที่อ่างเปาสตูดิโอตัดต่อให้นะครับ ก็สามารถไปติดตามได้บนตัวไอด้านบนนี้เลย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพจากมุมสูงนะครับ ข้าวสวยมากเลยนะครับ ตรงนั้น
ไป
ว้าว สวยมากเลยครับ นี่นะครับ แมคโครคันเล็กนะครับ ก็กำลังทำการเกลี่ยป่าอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับรถแมคโครนะครับ ก็กำลังตักดินเข้าในรถแดงนะครับ รถแดงเราเคยได้รีวิวไปในคลิปนี้แล้วนะครับ ก็กดลิงก์เข้าไปดูได้นะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาตอนนี้นะครับ เราก็จะมา ตัดลูกฝรั่งในต้นฝรั่งกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่งนั่นเอง นั่นนะครับ เห็นไหมครับ นั่นนะครับ ลูกฝรั่งอยู่ตรงนั้น ว้าว แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราตัดเลยนะครับ 3 2 1 ไป ปุ๊บ นี่นะครับ ได้ลูกฝรั่งมาแล้ว
หนูเป็นคนถือถุง
ตัดเขาล็อกเนี่ย
หนูอยากตัด
มา
โอเค ต่อไปนะครับ ให้นีน่าเป็นคนตัด เข้าไปเลย
ถือถุงอะไร
ใครเรียกเรา
ชึบ ระวังตกน้ำนะครับ
อืมเก่งมาก
ว้าว
โอ้ยหัวติด
ครั้งแรกของนีน่าเลยนะครับ ส่วนตรงนั้นนะครับ ยังเหลืออีก3ลูกตรงนั้นนะครับ
อ่า
นี่นะครับ ก็ได้ฝรั่งมาแล้ว ได้ฝรั่งมาเยอะเลย ว้าว
อะไรอ่ะ
ตอนนั้นนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ว่าตรงนั้นก็ทำทางใหม่ แล้วตรงนี้ก็ มีความโล่งขึ้นนะครับ บ้านปู่ก็ร่มรื่นเหมือน O-Na Farm เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับของบ้านปู่นะครับ ก็ได้ทำเป็นบริเวณที่เอาไว้เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีจิ้งหรีดมาลงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บ้านปู่นะครับ ก็จะจำได้ว่าจะมีต้นกระบองเพชรของพี่ต้นคูณอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณข้างหลังของบ้านปู่ก็กำลังทำการสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับ เราก็ได้กลับมาที่ O-Na Farm แล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่สนุกมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างใน O-Na Farm และเราก็ได้มาดูว่าใน O-Na Farm และที่บ้านปู่มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ขอบคุณครับ